สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรัก แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดธาตุดิน พฤษภกันย์มังกร ในช่วงเดือนเมษายน 2565 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel Nillaya Tarot นะคะ นี่ก็คือสถานการณ์นะคะ แล้วก็แนวโน้มของชาวธาตุดิน ก่อนอื่นเราไปดูนะคะ Energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของชาวธาตุดินนะคะ ในช่วงเมษายนจะเป็นอย่างไร Page of Cups Seven of Wands Three of Swords Justice และ Five of Swords นะคะ น่าจะเป็นในเรื่องราวของการที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ Page of Cups คุณอาจจะได้รับในเรื่องของข้อความนะคะ ข้อความจากความรักของใครบางคนนั่นเอง Love Message นะ Page of Cups เด็กถือถ้วยนั่นเองนะคะ เป็นไพ่ที่เป็นลักษณะที่ว่า อาจจะมีในเรื่องของความสุขนะคะ ความสมหวังในเรื่องของความรักเนาะ แต่เป็นลักษณะที่เพิ่งเริ่มต้นนั่นเองนะคะ ค่อยๆเริ่มอาจจะแบบว่ามีคนเข้ามาทักทาย มีคนเข้ามาพูดคุยนะคะ หรือว่ามายื่นถ้วยแห่งความรัก มอบความรักนะคะ มันเป็น จุดเริ่มต้นของความรักนั่นเองนะคะ ทีนี้มันมีอะไรบ้างนะคะ ในส่วนที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นแบบเหมือน คุณอาจจะเจอในเรื่องของความเสียใจมากนะ แต่กับเรื่องของความรักนะคะ Three of Swords ตรงกับในสถานการณ์ก็มี Three of Swords อยู่ใน part อดีตด้วยนั่นเอง ก็เหมือนกับเราเสียใจผิดหวังเจ็บปวดเกี่ยวกับเรื่องของความรักมาเนาะ คุณอาจจะอยู่ในอะไรที่เคยต่อสู้กับความรักมามาก แล้วก็รู้สึกเหนื่อยเต็มทีนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าปัญหาอุปสรรคมันเยอะเกินไปนะคะ แล้วก็เหมือนกับ บางครั้งเราอาจจะปิดกั้นปิดใจ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการบล็อกด้วยนะคะ เพราะว่ามีเรื่องของอาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกับใครบางคนได้นะคะ ด้วยอาจจะต่างคนต่างมีอีโก้นะคะ Five of Swords ปล่อยให้อีโก้เป็นใหญ่อยู่เหนือความรักอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ เหมือนมีประเด็นกัน มีเรื่องราวกันนะ แล้วก็มีคนเดินหันหลังจากไปนั่นเอง ซึ่งคุณอาจจะอยู่ใน สถานการณ์ที่แบบ มันต้องเลือกแล้วก็ต้องคิดตัดสินใจนะคะ เกี่ยวกับความรักในครั้งนี้นะคะ โดยใช้เหตุผลเข้ามานะ ว่าจะเลือกตัดสินใจไปในทิศทางใดดีนะคะ แต่ว่ามันเหมือนเป็น energy อะไรใหม่ๆที่เข้ามานะคะ ตรงนี้ก็มี1ถ้วยด้วยนะ ที่เหมือนกับ พยายามมีใครบางคนจะเข้ามานะคะ มอบความรักให้กับคุณนั่นเอง ต่อไปเราไปดูเขาคนนั้นบ้างนะคะ energy เขาคนนั้นเป็นอย่างไร energy ของเขาคนนั้นของธาตุดิน Seven of Pentacles The Emperor Queen of Pentacles 2 ดาบ นะคะแล้วก็ The Empress เอาละสำหรับใครคนนั้นนะคะ มีใครบ้างที่จะเกี่ยวข้องกับคุณได้บ้างนะคะก็จะมี ชาวราศีเมษนะคะธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนั่นเอง เอาละ เขาคนนี้นะคะก็จะบอกว่า เขามีความผูกพันกับคุณเยอะเนาะมีความผูกพันกับคุณในลักษณะที่แบบเคยร่วมกันสร้างนะคะในเรื่องของความรักตรงนี้ด้วยกันมานะแล้วตอนนี้เขาก็แบบเหมือนก็พิจารณาความรักอยู่ นะว่าสิ่งที่ได้สร้างไปมันมีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าดูเหมือนเขาจะค่อนข้างมีอีโก้นะคะแล้วก็ มีอีโก้ค่อนข้างสูงนะเขาก็เลยดูเหมือนมีความเฉยนิ่งกับคุณนะคะเพราะว่าเขาอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนั่นเองว่าจะเลือกไปในทิศทางใดเนาะเขาค่อนข้างที่จะ ดึงความรักกลับมาให้ตัวเองนะคะ ในช่วงนี้นะแล้วก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จเรื่องการงานการเงินมากเป็นพิเศษนั่นเองแต่ว่ามันเหลือในเรื่องของความผูกพัน ไว้ให้กับคุณอยู่มากอยู่นั่นเอง ต่อไปนะคะเราไปดูในส่วนของสถานการณ์และแนวโน้มกันสถานการณ์หลักนะคะอยู่ที่9เหรียญนั่นเองนะคะ ในช่วงนี้นะคะก็มีไพ่ที่แบบว่า ชาวกันเนี่ยเหมือนเคยเจ็บปวดมามากนะคะไม่ว่าจะเป็น10ดาบนะคะ10ดาบ แล้วก็3ดาบเนี่ยมันอยู่ใน part ของอดีตนะคะที่แบบเหมือนกับ คุณเคยเสียใจเจ็บปวดกับความรักครั้งนี้ เยอะอยู่เหมือนกันนะคะบางทีคุณอาจจะคิดว่า คุณอาจจะเจอเรื่องราวหลายๆอย่างนะ บางคนอาจจะเจอในเรื่องของความรักที่มีปัญหาอุปสรรคเยอะมีปัจจัยภายนอกเข้ามานะคะเรื่องของบุคคลอื่นนะคะบุคคล2คน3คนอะไรเข้ามาวุ่นวายแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึก หงุดหงิดใจนะคะหัวใจมันก็เจ็บปวดนะคะแล้วก็บางคนก็เจอในสถานการณ์หนักที่แบบเรามีความรู้สึกเหมือนเรา เจ็บจนไม่อยากที่จะไปต่อนะคะเพราะว่ามันเหมือนเราโดนทำเยอะนะคะโดนกระทำอะไรแบบเนี้ยนะคะบางคนอาจจะแบบ มีความรู้สึกว่าเราโดน ทำอะไรลับหลังหรือเปล่าอะไรแบบนี้ นะคะเราก็เสียใจแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า บางทีอาจจะต้องหยุดพักเบรกเกี่ยวกับความสัมพันธ์บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจำเป็นที่จะต้องเจ็บทีเดียวแล้วก็ให้มันจบลงไปอะไรแบบนี้นะคะคุณก็เลยแบบว่าหันมาสนใจในเรื่องของการสร้างเงินอะไรแบบนี้มากกว่านะคะทำมาหากินการเงินอะไรไปนะคะแล้วในขณะเดียวกันคุณก็เห็นว่าเขาก็ดูเฉยดูแบบเหมือน คุณมองไม่ออกนะคะว่าเขารู้สึกอะไรตรงนี้มากมายนักนะคะคุณเห็นว่าเขาเฉยนิ่งกับคุณนะคะคุณก็เลยหันมา พยายามที่จะทำใจนะคะแล้วก็อยู่กับตัวเองมากกว่า นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นดีๆกับคุณก็คือในเรื่องของการประสบความสำเร็จนะคะการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยที่จะเข้ามานะทำให้คุณเนี่ย สามารถที่จะไป ภาคภูมิใจกับตรงนั้นได้เนาะแล้วก็ในเรื่องของจิตใจด้วยคุณสามารถที่จะแฮปปี้มีความสุขนะคะในขณะที่ความรักเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่ามันยากที่จะ ไปคาดหวังนะคะในช่วงนี้เพราะมันดูเหมือนเงียบนิ่งนะหรือบางคนดูเหมือนจบลงอะไรก็ตามนะคะคุณมีความรู้สึกว่าโอเคฉันต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็คุณทำได้ดีนะคะคุณสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างมีความสุขนั่นเอง นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย คุณก็ยังมีความคิดถึงเรื่องราวของอดีตเก่าๆอยู่นั่นแหละนะคะ การที่คิดว่ามันจบลงไปมันก็อาจจะยังไม่ได้จบลงไป นะคะเพราะว่ามันยังมีวนเวียนเข้ามาในหัวหรือว่ายังตามมาหลอกหลอนหรืออะไรอย่างนี้นะแล้วก็ มันเป็นลักษณะของ คนเก่าๆของคุณนะคะที่จะอาจจะวนเวียนเข้ามาได้นะคนเก่าเพื่อนเก่า คนรักเก่าอะไรเงี้ยบางคนก็รู้จักกันมานานแสนนานแล้วนะคะมีสัมพันธภาพความรักความเป็นมิตรที่ดีต่อกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็มันก็ให้ความรู้สึกที่ดีๆเนาะ แต่เหมือนคุณก็จะพยายามให้มัน คือพยายามที่จะ ให้มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใหม่ๆมากกว่าอาจจะเป็นเรื่องของเรามีความรู้สึกว่าถ้ามันอยู่ในสภาพเดิมแบบเนี้ย3ดาบ10ดาบเนี่ยคุณน่าจะเจ็บจน ทนไม่ไหวอะนะคะมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะนะถ้าเกิดว่าจะมีการกลับมาของคนที่ทำให้คุณเสียใจหรืออะไรเงี้ยคุณมีความรู้สึกว่าเขาต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าทั้งเราทั้งเขาเนี่ยมันต้องเปลี่ยนไปใหม่หมดเลยนะคะถึงจะแม้จะกลับเข้ามาได้แล้วก็ พูดคุยกันต่อไปนะคะหรือว่าจะเอายังไงต่อไปอะไรแบบเนี้ยนะคะ บางคนก็อาจจะมีการลดสถานะความสัมพันธ์ลงไปนะคะเหลือเป็นเพียงเพื่อนอะไรแบบนี้ไปเนาะมันก็เหมือนกับเป็นอะไรที่ มันคงต้องจบ chapter เก่าๆนะคะเพื่อที่จะแบบเริ่มใหม่ นะคุณก็อาจจะแบบว่าโอเคถ้าจะเริ่มใหม่กันอีกทีก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะคะทั้งเราและเขานะคะปรับเปลี่ยนกันใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างเงี้ยได้หรือไม่ก็คุณขอเริ่มต้นกับตัวเองดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นในช่วงของ เมษายนคุณอาจจะอยู่ในช่วงของพักนิ่งพักเบรกนะคะนิ่งเงียบอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะไม่ได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอะไร take action อะไรสักเท่าไหร่ก็ได้นะคะแต่ว่าคุณก็ยังคิดนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์อยู่นะ ก็ถือว่ายังไม่ได้ปล่อยวางซะทีเดียวเพียงแต่ว่าไม่ได้ มีการเคลื่อนไหวอะไรใดๆนั่นเองนะคะแล้วก็คุณมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะอึดอัดถ้าเราจะต้องไปทำอะไรหรือว่าลงมือทำอะไรบางอย่างคุณก็เลยมีความรู้สึกว่า อยู่เฉยๆในพื้นที่ของเราซะดีกว่าก็เลยเป็นลักษณะของต่างคนต่างอยู่นิ่งเฉยไปนะคะแต่ในความนิ่งเฉยเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างเข้ามานะคะหนึ่งถ้วย โดยเฉพาะคนที่จบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะหรือว่าคนที่เป็นคนโสดเนี่ย จะมีความรักครั้งใหม่เข้ามานะคะมีความรักที่แบบเป็นความรักเลยแหละเป็นความรักที่ดีนะคะเป็นอะไรที่เหมือนกับเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มันให้ความสดชื่นนะคะรู้สึกได้ถึงความรักนะ ที่มีคนหยิบยื่นมานะคะทำให้เรารู้สึกเหมือนมีความสุขแล้วก็แบบเหมือนเป็นการเริ่มต้นอะไรสิ่งที่ดีๆสดชื่นนะคะ แล้วมันก็มาอย่างรวดเร็วด้วยนะโดยที่คุณไม่ได้คาดคิดเลยแหละนะคะแปดไม้ มาอย่างรวดเร็วมีการสื่อสารทักทายเข้ามาโดยที่ คุณก็ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะคะแล้วก็มันเป็นอะไรที่เป็นการเริ่มต้นจุดใหม่ๆของชีวิตคุณในช่วงนี้ด้วยแหละนะคะเป็นช่วงของเรื่องของโชคชะตาที่กำลังจะเปลี่ยนไปสู่สิ่งใหม่ๆเหมือนกับสิ่งที่ตายแล้วจบลงไปแล้วแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งอย่างแท้จริงนะคะในช่วงนี้นั่นเองนะรวมไปถึงเรื่องของการงานการเงินก็ดูเป็นไปในทิศทางที่สดใส นะคะเป็นไปในทิศทางที่มันจะมีการก้าวหน้าพัฒนาไปด้วยนะคะจบลงด้วยใบสุดท้ายสวยมากๆก็คือ Six of Wands นั่นเองนะคะไพ่แห่งชัยชนะนั่นเองนะคะคุณจะได้ มีความสมหวังแล้วก็เหมือนเราได้ ชัยชนะมาครอบครอง นะคะก็เหมือนกับเราเหนื่อยมาเยอะแล้วนะคะในเรื่องราวต่างๆเนาะคุณต่อสู้ฝ่าฟันมาเยอะแล้วนะคะแล้วใครที่แบบมีความรู้สึกว่าเราไม่ไหวละ10ดาบเนี่ยเราอยากที่จะพ้นทุกข์ตรงนี้แล้วอะเราก็ move on ได้ตรงนี้สำเร็จนะคะหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะคะมันจะมีสิ่งที่มาทดแทนเสมอนะคะแล้วก็ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า ต่อไปนี้เราจะไม่ต้องมานั่งเสียใจทุกข์ใจเศร้าแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่ เป็นไพ่แห่งความสุขนะคะความสุขความสมหวัง การประกาศถึง ชัยชนะของตัวเองนั่นเองนะคะ9เหรียญ6ไม้เท้านะคะของชาวธาตุดินในช่วงนี้นะคะแล้วก็คนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือน เป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะแล้วก็มันเหมือนเป็นลักษณะของ True Love นะคะ Six of Cups เนาะอาจจะเป็น คนในอดีตชาตินะคะ เป็นคู่ในอดีตชาติที่เข้ามานะคุณก็เลยมีความรู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะไปต่อได้ง่ายนะคะ แล้วก็ happy กับมันอาจจะเริ่มจากความเป็นเพื่อนก่อนอะไรแบบนี้ก่อนนั่นเอง โอเคนี่ก็คือนะคะสถานการณ์ของชาวธาตุดินต่อไปเราจะไปดู ภาพความรักความสัมพันธ์ moment ที่สำคัญในช่วงนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ moment ที่สำคัญในช่วงนี้ มันมีเป็นอะไรที่เหมือนกับ คุณอาจจะอยู่ในช่วงรอยต่อก็ได้นะคะรอยต่อของสิ่งเก่าๆกับสิ่งใหม่ๆอันนี้ก็คือ The Devil มันบอกถึงความสัมพันธ์ที่ยังอะไรที่เก่าๆอาจจะยังตัดไม่ขาดซะทีเดียวเนาะแล้วก็มีสิ่งใหม่ๆที่เข้ามานะคะAce of Wands นั่นเองการเริ่มต้นของสิ่งใหม่แต่ว่าในขณะเดียวกันก็บอกได้ว่าการที่คุณมีในเรื่องราวของความรักในครั้งเนี้ยมันมาพร้อมกับ passion ด้วยนะคะพร้อมกับ passion ความรู้สึกที่มีความหลงไหลเสน่หามากเป็นพิเศษนั่นเองนะคะมีคนเขาแบบว่าเรียกร้องความสนใจจากคุณนะคะอยากให้คุณเนี่ย ไป รับรักเขาหรือว่าพยายามที่จะ ทุ่มเทความสัมพันธ์ให้กับคุณนั่นเองนะคะในช่วงนี้ ทีนี้เราจะไปดูว่า แล้วเส้นทางแห่งความรักเป็นอย่างไรนะคะสำหรับธาตุดิน เส้นทางแห่งความรักนะคะ Reclaim Space Fear Based Rewrite the Story นะคะ โอเคก็คงเป็นช่วงของการที่มันมีการ เว้นระยะห่างกับใครสักคนหนึ่งนะคะมีคนอาจจะมาบอกว่าโอเค ขอพื้นที่ส่วนตัวขอระยะห่างอะไรแบบนี้นะคะหรือห่างกันสักพักอะไรแบบนั้นนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันอยู่ในพื้นฐานของความรู้สึกที่แบบมัน กลัวมีความกลัวอยู่นะคะกลัววิตกกังวลนะคะ เพราะว่ามันเนี่ยมีรอยคราบน้ำตาด้วยนะคะมันแสดงถึงความเศร้าเสียใจต่างๆที่ผ่านมาเนาะ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่า อยากที่จะเขียนเรื่องราวความรักมันขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ว่ากับใครก็ตามคุณมีความรู้สึกว่าต้องทำมันให้ดีกว่าเดิมนะคะกับความรักที่จะเกิดขึ้นเพราะว่า ความรักครั้งเก่าอาจจะต้องปล่อยให้มันตายไปพร้อมกับปัญหาต่างๆนะคืออาจจะหมายถึงการจบเรื่องราวของปัญหาแล้วก็มาเริ่มต้นนะคะในการที่จะแก้ไขสะสาง ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง เราไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้กันนะคะเป็นอย่างไร ลักษณะความรักความสัมพันธ์นะคะ Love Hate Relationship ในอดีตที่ผ่านมาน่าจะเจออะไรมาเยอะนะคะ love hate เนี่ย การทะเลาะเบาะแว้ง การมีเหตุการณ์ต่างๆทำให้ถึงขั้น love hate ก็คือทั้งรักทั้งเกลียดนะคะ ทั้งรักทั้งโกรธ บางคนแบบทั้งรักทั้งเกลียดไปเลยนะคะมันถึงเวลาที่จะต้องแบบว่ามีการเคลียร์ your mind นะคะ เคลียร์ในเรื่องของความคิดทัศนคติต่างๆนะคะ ที่จะไม่ให้หลงเหลือในเรื่องของความคิดลบเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์เนาะเพื่อที่จะเคลียร์ใจของคุณให้มัน กระจ่างสดใสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ส่วนไอ้ปัญหาต่างๆนะคะ อะไรที่มันจบลงไปแล้ว มันก็ยากที่จะ return เข้ามานะคะ The river of no return เหมือนสายน้ำไม่ไหลกลับเนาะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนอะไรที่มันต้องไปข้างหน้าอย่างเดียวแล้วนะคะ move on ไปข้างหน้านะคะ ไปหาความสุขเท่านั้น ไปหาชัยชนะเท่านั้นนะคะสำหรับธาตุดินนะคะ ต่อไปเราก็จะไปดูคำแนะนำที่จะให้กับ ธาตุดินในช่วงนี้กันนะคะ คำแนะนำด้านความรักความสัมพันธ์ Wedding give your relationship a chance นะคะ แล้วก็children ในตรงนี้เนี่ยนะคะเขาก็มีคำแนะนำที่อาจจะเป็นห่วงในเรื่องของ คนรักที่แบบเหมือนเป็นครอบเป็นครัวกันแล้ว มีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าหากว่ามันยังสามารถที่จะให้โอกาสความรักความสัมพันธ์ได้อีกครั้งหนึ่งก็ลองให้ดูนะคะ เพราะว่าในเรื่องของลูกก็อาจจะมีอิทธิพลนะกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนโสดคนที่มีความรักครั้งใหม่ ๆ เข้ามาเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่ มันดูจะมีความสดใสนะคะ มี wedding this situation involve marriage นะคะ มันมีเรื่องของการแต่งงานที่รออยู่ข้างหน้านั่นเอง เพียงแต่ว่าคุณนะคะจะให้โอกาสกับความรักครั้งนี้ ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ลองให้โอกาสดูนะคะ แล้วก็คุณกับคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยรู้สึกว่าจะมีลักษณะเด่นของการความแตกต่างกันเรื่องของอายุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไพ่หกถ้วยนะคะ หรือว่า children เนี่ยนะคะ ความแตกต่างเรื่องของอายุนะคะ ทัศนคติอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นวัยที่ต่างกัน หรือว่ามีในเรื่องของความคิดนะคะที่ต่างกันนั่นเอง และสุดท้ายก็คือข้อคิดที่จะให้กับธาตุดินในช่วงนี้เป็นอย่างไร ข้อคิดสำหรับชาวธาตุดินเลยก็คือ take a break from your own thoughts ก็ น่าจะหยุดเครียดคิดมากวิตกกังวลนะคะ ก็เอาตัวเองออกมานะคะ จากความคิดความเครียดต่างๆเนาะ ซึ่ง ก็เป็นช่วงเดือนที่ไม่น่าที่จะมีความเครียดแล้วล่ะนะคะ ความเครียดน่าจะ มีเยอะแล้วนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ10ดาบ3ดาบมันเยอะเกินพอแล้ว มันคงถึงเวลาของ การเปิด ฟ้าใหม่นะคะสำหรับธาตุดินแล้วในช่วงนี้นั่นเองโอเคนี่ก็คือนะคะเรื่องราวของชาวธาตุดิน ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการกดติดตาม subscribe และแชร์นะคะ คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ สามารถฝากคอมเมนต์หรือว่าข้อคำถามอะไรต่างๆไว้ได้ด้วยนะคะ เอาละ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือว่าเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ oracle นะคะ เพื่อที่จะเป็นยูทูบเบอร์นะคะ หรือว่าจะรับดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือว่าดูดวงของตัวเองก็แล้วแต่ตรงนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ Line ที่ได้ให้ไว้ด้านล่างนั่นเองนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ กับทุกๆด้านนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ สุขภาพที่แข็งแรง แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ